มาทอดปลาซิวกินกันค่ะทุกคน ปลาซิวหรือว่าปลาเล็กปลาน้อยมีแคลเซียมสูงมากนะคะ ทอดแบบง่ายๆไว้โรยข้าวกินค่ะ กินกับข้าวต้มหรือว่ากินเล่นๆก็อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ภูพิคเมืองหละปูนค่ะ พอดีได้ปลาเล็กปลาน้อยหรือว่าปลาซิวมานะคะ เดี๋ยวเราจะทอดไว้กินกันค่ะ ทอดแบบง่ายๆนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดสัก 2-3 รอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนเราก็ปลาลงไปทอดเลยค่ะ สูตรทอดปลาซิวก็มีอยู่หลายสูตรนะคะ แต่สูตรนี้เราทอดกินบ่อยๆค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ กินกับข้าวต้มหรือว่ากินเปล่าๆก็อร่อยนะคะ ปลาเริ่มเปลี่ยนสีเราก็มาปรุงรสกันนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ จากนั้นเราก็ทอดต่อไปจนเป็นสีเหลืองสวยนะคะ แล้วก็กรอบดีค่ะ ปลาซิวหรือว่าปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยมีแคลเซียมสูงมากเลยนะคะ มีแคลเซียมสูงกว่านมวัวไป 17 เท่าเลยค่ะ คือ 100 กรัมของปลาซิวเนี่ยจะมีแคลเซียมอยู่ 2,100 มิลลิกรัมเลยนะคะ พอปลาเหลืองได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสามารถทานได้เลยนะคะ เอาโรยข้าวกินกับข้าวต้มหรือว่ากินเปล่าๆก็อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าอยากได้แคลเซียมแต่ไม่อยากดื่มนมวัวหรือว่าแพ้นมวัวนะคะ ลองหาปลาเล็กปลาน้อยมาทานดูนะคะ จะได้ลดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนและกระดูกเสื่อมค่ะ และปลาตัวเล็กตัวน้อยก็เป็นแหล่งแคลเซียมชั้นดีที่หาซื้อง่ายราคาก็ไม่แพงนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ